หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ เจ็ดสิบห้า นะครับคำคุณศัพท์ขั้น comparative คือขั้นเปรียบเทียบนะครับ ไม่เกินสองพยางค์ที่ลงท้ายนะครับนะที่ลงท้ายด้วย ed ลงท้ายด้วย able ลงท้ายด้วย ious ลงท้ายด้วย ing และนะครับคำคุณศัพท์ไม่ว่าลงท้ายด้วยอะไรก็ตามสามพยางค์ขึ้นไปให้ใช้ more บวกคำคุณศัพท์นั้นๆ แล้วก็บวกด้วย than เช่น My parents are more worried than me. Worry นะครับเป็นคำคุณศัพท์สองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ed ดังนั้นก็ใช้ more แล้วคำคุณศัพท์คำว่า worry แล้วก็ than คุณพ่อคุณแม่ของฉันนั้นกังวลกว่าฉัน ส่วน Mary is more beautiful than Sue. Mary สวยกว่า Sue beautiful นะครับไม่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไร แต่สามพยางค์ขึ้นไป ก็ให้ใช้ more บวกคำคุณศัพท์นั้นๆ แล้วก็ตามด้วย than